สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศตุรกีนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมง 15 นาทีนะจ๊ะเนาะ 5 โมงแลงนะจ๊ะเนาะ บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆได้รับฟังนะจ๊ะ สิมาตอบคอมเมนต์น้องคนหนึ่งเพิ่นถามมาว่า พี่วัน คนตุรกีเขากินตำบักแตงตำบักหุ่งบ่ ว่าซั่นนี่ ก็สิมาตอบเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คนตุรกีเด้อจ้ะ เขาเจ้าเป็นมุสลิมเนาะ เขาเจ้าเป็นมุสลิม เขาเจ้าเป็นเติร์ก เป็นเติร์ก เว้าภาษาอังกฤษก็บ่ได้ แต่ว่าเว้าได้คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่อายุประมาณ 20 ฮอด 30 ประมาณนี้ เว้าได้อยู่ภาษาอังกฤษ เพราะว่ารุ่นนี้นี่ได้เรียน ได้เรียน มันมีโรงเรียนภาษาอังกฤษ ถ้า 30 ขึ้นน่ะ ส่วนมากจะเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะจ้ะ แล้วก็กับเรื่องอาหาร เพิ่นสิชอบกินอาหารของเพิ่นเนาะจ้ะ คนประเทศนี้เพิ่นสิชอบกินอาหารของเพิ่น แต่ว่าถ้าเป็นทางโซนนั้น เยอรมัน โซนอังกฤษ ฝรั่งทางนั้น บางคนสิกินตำบักหุ่ง กินลาบเนื้อลาบหยังนำเมียเด้จ้ะ เว้าไทยก็ได้หลายเนาะจ้ะเนาะ ทางพู้น เห็นเพิ่นลงคลิปอยู่เนาะจ้ะเนาะ เว้าไทยก็ได้ คนทางอังกฤษเนาะจ้ะเนาะ เว้าไทยก็ได้ กินลาบเนื้อก็ได้ บางคนน่ะ คืออิหยังพ่อใหญ่หลอยน่ะ ฝรั่งเศส กินฮอดลาบเนื้อ กินฮอดลาบเลือดนะจ๊ะ หลายๆ ก็มีหลายๆคนอยู่ที่เพิ่นมีเมียไทยโดนๆ ได้เมียไทยโดนๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคนตุรกีนี่ ร้อยทั้งร้อยนะจ๊ะ บ่มีดอกสิกินตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อย เพราะว่าคนตุรกีนี่สิบ่ค่อยมักกินปลาร้า ซิมอยู่ ซิมนำเมีย ซิมคำเดียวจั่งซี้เพิ่นก็บ่กินเลยนะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เว้า คือว่าเขาเจ้าก็รักษาน้ำใจเฮาเนาะ เฮาก็กินไป เฮาตำบักแตงตำบักหุ่งจั่งซี้ เฮามาตั้งโต๊ะจั่งซี้ เพิ่นก็กินอาหารเพิ่น เฮาก็กินอาหารเฮาจั่งซี้แหมจ้ะ ไทยก็กินอาหารไทย ตุรกีก็กินอาหารตุรกี แต่ว่าคนไทยเฮาผัดกินได้เด้จ้ะเนาะ อาหารเขาเจ้า กินได้ แต่ว่าก็สิบ่แซ่บปานใด แต่ว่าแนวที่มันคล้ายอาหารไทยเฮาก็สิมีพวกทอดไก่ ทอดปลาจั่งซี้แหมจ้ะ เฮาก็กินได้เนาะ เป็นสลัดจั่งซี้ เป็นเคบับจั่งซี้ เนาะจ้ะ หลายอย่างที่มันคล้ายๆ อาหารไทยที่คนไทยเฮากินได้เนาะ เป็นทอดปลา เป็นสลัดปลา จั่งซี้เนาะจ้ะ ก็กินได้หลายอย่าง แต่ว่าเพิ่นน่ะ ตำบักหุ่ง ตำบักแตง สิบ่กินเลย ซิม สามีเคยซิมนำอยู่คำหนึ่ง ลาวก็เฮ็ดหน้าแบบงงๆ นะจ๊ะ หน้าแบบงงๆ ว่ามันเป็นกลิ่นอิหยังจั่งซี้เนาะ หน้าแบบงงๆ ว่ามันเป็นกลิ่นอิหยัง เพราะว่าประเทศตุรกีนี่เด้อจ้า ผู้ใดที่กำลังคุยกับบ่าวตุรกีอยู่ นั่นล่ะจ้า เฮาก็ต้องยอมรับให้ได้ ปรับสภาพตัวเฮาว่าต้องกินอาหารแบบใด ถ้าเป็นคนกินยาก อยู่ยาก ก็กินยากอยู่เด้จ้ะ จั่งข้าวเหนียวจั่งซี้ ก็หาซื้อยาก เฮามาจากประเทศไทย เฮาเอามาเนาะ เฮาเอามา เฮามาอยู่โดนเนาะ สั่วเฮาสิได้กลับ ลางเทื่อเป็นปี ปีครึ่งจั่งซี้ เฮาจั่งได้กลับประเทศไทย มันก็เบิดนะจ๊ะ เอาก็มาได้แค่ 4 โล 5 โลจั่งซี้ เอาแนวอื่นใส่นำ เพราะว่าสนามบินน่ะ กระเป๋าเขาเจ้าให้แค่ 25 โลเนาะจ้ะ ให้โหลดใต้เครื่อง 25 โล แล้วก็ขึ้นเทิงเครื่องน่ะ 7 โล การบินไทยนะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เฮาก็ต้องหาเอาแนวที่สำคัญมานะจ๊ะเนาะ ผู้หญิงไทยเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆ สาวไทยที่สิมาตุรกีนะจ๊ะเนาะ อันละจ้ะ ตอบน้องๆ เพื่อนๆ นะจ๊ะเนาะว่า เพิ่นบ่กิน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บังคับว่าบ่ให้เฮากินจ้ะ เพิ่นบ่กิน เพิ่นก็บอกเฮา เจ้าอยากเฮ็ดหยัง เจ้าก็เฮ็ดกิน เจ้าเป็นคนไทย ข้อยรู้อยู่ว่าเจ้าเป็นคนไทย เจ้ากินอาหารของเจ้า รสจัด รสเผ็ด รสเค็มจั่งซี้แหมจ้ะ เขาเจ้าก็เข้าใจ เฮาก็เว้าสู่เขาเจ้าฟัง แต่ว่าเป็นพวกผัก พวกผลไม้จั่งซี้ มันก็คือบ้านเฮาล่ะจ้ะ เพียงแต่ว่าก็สิบ่มีแบบว่า จั่งใบกะเพราจั่งซี้ มันก็สิเป็นกลิ่นออกแบบจั่งหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เป็นกลิ่นบ่ฉุนเท่าบ้านเฮา มันบ่หอมเท่าบ้านเฮา ผักสลัดจั่งซี้ก็มี ผักกาดขาวจั่งซี้ก็มี พริกหยวก พริกเผ็ด อิหยังมีเบิดล่ะจ้ะ แตง แต่ว่าบ่มีแต่บักหุ่ง ที่แม่นหาซื้อยากแม่นบักหุ่ง ปลาร้า แล้วก็พวกซอสแหมจ้ะ พวกซอสไทยจั่งซี้แหมจ้ะ หาซื้อบ่ได้ พวกซอสไทยจั่งซี้ พวกซอสฝาเขียว เต้าเจี้ยวพู้น ต้องเข้าไปในแถวทักซิมพู้นจ้ะ มันสิมีร้านจีนอยู่ มีซอส มีหยัง แต่ว่าก็แพงจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ก็ต้องทำใจ ก็ต้องแพงจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าพี่วันน่ะ ไปเทื่อหนึ่งก็ไปซื้อข้าวเหนียว ซื้อผงชูรส ซื้อรสดีจั่งซี้แหมจ้ะ มาซื้อผงชูรส รสดี ลางเทื่อก็สั่งนำเพื่อนๆ ที่เขาเจ้าขายในออนไลน์ สั่งแต่ของจำเป็น ผงชูรสกับรสดีจั่งซี้จ้ะ เพราะว่าปลาร้าก็ขวดหนึ่งก็ได้กินโดนอยู่เนาะ โดนๆ เฮาก็จั่งตำเนาะ บ่แม่นว่าสิตำซุมื้อ 6-7 มื้อจั่งตำทีหนึ่ง บางเทื่อก็มันก็คิดอยากเด้จ้ะ บางเทื่อก็บ่คิดอยาก แต่ว่าบักหุ่งนี่บ่กล้าสั่งดอกจ้ะ โลละ 90 มันเป็นอิหยังที่เฮาก็ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยใช่เหตุเนาะ เฮาก็ตำบักแตงแทนจั่งซี้ ตำแครอทแทน แครอทก็แซ่บเด้จ้ะ ตำแครอท ตำไทย ตำใส่ถั่ว ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาล เปรี้ยว เปรี้ยวหวานแหมจ้ะ ตำไทยแครอทแซ่บ มื้อนั้นตำ เว้ามามื้ออื่นจะตำอีกอยู่แครอทเนาะจ้ะเนาะ ตำแครอทกินกับทอดปลา เนาะจ้ะเนาะ เอาล่ะจ้ะ มันก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง เฮาก็ต้องพยายาม จั่งเป็นไข่เป็นไก่จั่งซี้หลายจ้ะ เป็นไก่เป็นไข่จั่งซี้ก็มีกินนะจ้ะเนาะ มันก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังมากมายดอกจ้ะ เฮาก็ต้องปรับตัวเนาะ เฮ็ดจั่งใดมาอยู่ต่างแดน ถ้าเฮาอยากมาอยู่นำสามีเฮา ถ้าคิดว่าสิอยู่บ่ได้ ก็อยู่บ้านเฮาจ้ะ อยู่คนเดียวดีกว่า อย่าคิดหาผัวต่างชาติ เพราะว่าหยังติ ถ้าเกิดจดทะเบียนกันแล้วนั่น มันหย่ายากจ้ะ ก็เคยลงคลิปไปแล้วเนาะ มันหย่ายาก เฮาต้องคิดดีๆ ถ้าเป็นคนบ่เรื่องมากนะ อยู่ไสมันก็อยู่ได้ดอกจ้ะ ขอแต่เฮามีเงินซื้อไก่ซื้อปลา แต่ว่าเพิ่นบ่กินหมูเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นบ่กินหมู เพิ่นบ่กินหมูจ้ะ แต่ว่าบางคนก็กินอยู่ คนไทยเพิ่นก็ซื้อมากินเนาะ อยู่แถวบ้านของน้องอีกคนหนึ่ง เพิ่นก็ซื้อหมูซื้อหยังมากินก็มีนะจ๊ะ เยอะแยะนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าพี่วันน่ะ คือว่าบ่เอาเข้าบ้านนะจ๊ะ เฮาก็ต้องให้เกียรติสามีเฮาเนาะ เฮาก็ต้องให้เกียรติสามีเฮา เป็นหมู เป็นเบียร์ เป็นเหล้าจั่งซี้ เขาเจ้าก็บ่กินเนาะ เขาเจ้าเป็นมุสลิมเนาะ เขาเจ้าย้านบาป เว้าง่ายๆ โลด เขาเจ้าย้านบาป แต่ว่าผู้เพิ่นบ่ถือเพิ่นก็กินเหล้ากินเบียร์ก็มีหลายนะจ๊ะเนาะ บ่ถือ ก็คล้ายๆ บ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ คล้ายๆ บ้านเฮาที่แบบลางคนเข้าพรรษาจั่งซี้ เพิ่นก็งดเหล้างดบุหรี่จั่งซี้แหมจ้ะ ออกพรรษาก็จั่งกินจั่งซี้เนาะ มันก็มีถือมีบ่ถือ ผู้บ่ถือก็กิน สิเป็นวันพระวันศีลสิเป็นวันโกนวันโยมวันหยังก็กินอย่างเดียวก็มีนะจ๊ะเนาะผู้ลางคนมันก็คือกันล่ะจ้ะ ทำนองเดียวกัน นั่นล่ะจ้ะ อันละมาบอกน้องๆกันเด้อ ว่าผู้ชายประเทศนี้นี่ เขาเจ้าบ่มักกินปลาร้าบ่มักกินปลาแดก บ่มักกินปลาแดกบ่กินเลยกะปิจั่งซี้พวกที่มีกลิ่นเหม็นๆเขาเจ้าสิบ่กินเลย อาจารย์เนาะมันก็เป็น รสนิยมไผรสนิยมมันเนาะประเพณีไผประเพณีมันเนาะจ้ะเราต้องศึกษา โทรศัพท์อยู่ในมือเราต้อง เบิ่งจ้ะใน YouTube น่ะมันมีใน YouTube นั่นมันมีทุกอย่างจ้ะว่า วัฒนธรรมของคนตุรกีชีวิตอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่ มันก็มีเบิดล่ะจ้ะนี่ อยู่ในคลิปในหยังนี่ สะใภ้ตุรกีนี่เพิ่นก็มาออกมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเบิดเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด ผู้ชายมักอิหยังแหน่ ผู้ชายบ้านนี้นี่เป็นจั่งใด เราก็ต้องศึกษาเนาะจ้ะก่อนเราสิมาอยู่นี่ เราก็ต้องศึกษา บ่แม่นว่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เขาเจ้าขอแต่งงานก็สิมาโลดมันบ่แม่นเราต้องศึกษาว่าสามีเราเป็นจั่งใดการอยู่การกินเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะเรามาเราสิอดบ่ เรามาเราสิได้กินหยังบ่พู้นแหล้วเราต้องคิดเรามานี่เราสิอยู่ได้ด้วยความสำบายใจบ่ คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเดะจ้ะถ้าเกิดมานี่ มันบ่แม่นว่าเราสิไปไสมาไสได้เดะไปก็นี่ย่างไปแค่ตลาดมาร์เก็ตโล2โล ย่างไปตลาดนัดย่างไปเล่นนำ พวกญาติๆจั่งซี้เราก็เว้าบ่รู้เรื่องเนาะก็ได้แต่แค่สวัสดีถามกันสบายดีบ่ แม่นบ่ล่ะ มันบ่ได้คือคนไทยเราเดะสิมาไปนั่งเม้ามอยกันเนาะอันนี้มันคนละภาษาเนาะจ้ะเนาะ เวลาเขาเจ้าเว้ากันเขาเจ้าก็เว้าเป็นเครือเป็นประโยคเป็นหยังยาวๆ เราก็บ่สามารถสิฟังออกเนาะฟังออกแหน่บ่ออกแหน่ ถ้าเป็นสวัสดีถามข่าวถามคราวกันเราก็ฟังออกอยู่บ่ได้ฟังยากเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิเป็นลักษณะนั้น เสียงรถหยัง เนาะจ้ะเนาะอันล่ะจ้ะ ก็มาตอบคอมเมนต์น้องให้แล้วเด้อจ้ะเด้อ ผู้ชายประเทศนี้บ่มักกินปลาร้าจ้ะบ่กินตำบักแตงตำบักหุ่ง 1,000สิมีอยู่คนหนึ่งสองคนมั้งที่กินกินก็ต้องกินตำไทยจ้ะคิดว่า ตำแบบตำไทย เสียงรถไป กินแบบตำไทยนะจ๊ะเนาะ อันละจ้ะ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้ะเด้อ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้า บ่เว้ายาวดอกจ้ะ ถ้าเว้ายาวนี่ มันสิขี้คร้านฟังเนาะ เว้ามื้อละหัวข้อเอานะจ้ะ คลิปละหัวข้อ นั่นล่ะจ้ะ ผู้ใดกำลังคบอยู่บ่าวตุรกีก็เบิ่งดีๆ ถามดีๆ นะจ๊ะเนาะ ถามดีๆ ถ้าเจอคนบ่ดีนี่มันยากจ้ะ ประเทศนี้ มันยากคักอีหลี รถลุงเพิ่นมาตัน มันยากจ้ะ เราต้องเบิ่งดีๆ ถ้าถืกผู้ดีก็ดีคักจ้ะ ประเทศนี้ ผู้เพิ่นถืกผู้ดีเพิ่นก็สว่างสบายนะจ๊ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดงาน ซักเสื้อผ้า เป็นแม่บ้าน เลี้ยงลูกนะจ๊ะเนาะ ก็มี มันก็ส่วนน้อยที่ถืกผู้บ่ดีนะจ๊ะเนาะ ก็เสี่ยงดวงเอาเนาะจ้ะ เบิ่งเอา แล้วแต่สิ้นวาสนา ถ้าเกิดว่าอยากมาอีหลี ถืกผู้บ่ดีก็จั่งว่ากันไปอีกเทื่อหนึ่ง มันมีกลุ่มสะใภ้ตุรกีอยู่จ้ะ จะเข้าไปอยู่เฟซบุ๊ก พิมพ์เข้าไปเลย กลุ่มสะใภ้ตุรกีมือใหม่ เขาเจ้าสิไปแชร์ประสบการณ์โน่นนั่นนี่ รู้เบิดล่ะจ้ะ อยู่ในนั้น ผัวตีผัวฆ่า เขาเจ้าก็แนะนำเบิด มีแอดมินนะจ๊ะเนาะ อันละจ้ะ มีแอดมินแนะนำการหย่า การแต่งงาน การโน่นการนี่ของสำหรับประเทศตุรกีนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากหัวข้อส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ว่าผู้ชายประเทศนี้บ่กินปลาแดก <laughs> นะจ๊ะเนาะ สุดท้ายนี่ก็ให้พี่ๆ น้องๆ ทางประเทศไทยตากข้าวแล้วไปเนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ หนาวแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ ใกล้วันที่ 1 แล้ว ก็สิสิ้นเดือนอีกแล้ว สิปีใหม่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อจ้ะเนาะ ทุกท่านผู้ใดเข้ามาฟังคลิปจ้ะ ขอให้รวยๆ ปังๆ ถูกรางวัลที่ 1 เด้อจ้ะเด้อ สำหรับวันนี้หวัดดีจ้า